คอก็เมื่อย แขนก็ตึง นกนั่งทำคอมนะคะทำได้แป๊บเดียวเองรู้สึกเหมือนมันเมื่อยคอ แล้วก็แบบคลิกเมาส์เยอะใช่ไหมคะ มันก็เมื่อยมาที่แขนด้านหน้านะคะ จับไปเนี่ยนะคะ จับนะ ใครที่ใช้เหมือนนกก็เห็นไหมกล้ามเนื้อขึ้นมาเลย มันคลิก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 อย่างนี้ใช่ไหมคะ นานๆเนี่ยเอ็นตรงนี้มันก็จะตึงนะคะ แล้วก็เกร็งขึ้นมา แล้วก็จะปวด เพราะมันกดเส้นประสาทมารัดเส้นประสาทนะคะ คิดสดแล้วค่ะ ท่านี้ก็คือคลายง่ายๆเลย มันได้ยืดหน้าอกนะคะ แล้วก็ยืดแขนไปด้วยในตัวเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเมื่อยคอตึงคอมันก็ตึงหน้าอกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำงี้เราเกร็งนะคะ เวลาเราคลิกเมาส์อ่ะมันเกร็งข้างหน้ายืดข้างหลังนะคะ ท่านี้ก็คือใช้พนักพิงเลยนะคะ พนักพิงเก้าอี้ที่เรามีอยู่นะคะ นั่งอยู่ปกติแบบนี้นะคะ นั่งปกติเสร็จแล้วให้เราเหมือนบิดตัวนะคะ แบบเหมือนเหมือนยืดแขนไปข้างหลังนะคะ ให้เราบิดตัวยืดแขนไปข้างหลัง แล้วใช้มือนะคะจาก หงายนะคะ แล้วก็เป็นคว่ำพอเราคว่ำมือนะคะ ด้านฝ่ามือจะต้องหงายขึ้นนะคะ บิด วาง เสร็จโยก มืออีกข้างหนึ่งจับเก้าอี้ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็โยก ให้พนักพิงโดนจุดที่เราตึงนะคะ จุดที่เป็นเอ็นนะคะ ที่เราตึงนะคะ วางไปเลย ถ้าใครตึงมากนี่คือเจ็บมากเลยนะคะ แล้วบางคนตึงมากหน้าอกก็ยืดไม่ออกเหมือนกันนะคะ ก็ลองค่อยๆทำดูนะคะ เท่าที่ได้ เสร็จแล้วก็โยกนะคะ โยก โยก ถ้าโยกด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ โยก มือก็จับไว้ ก็โยก โยก โยกแบบยืดไปเลยค่ะ ยืดให้รู้สึกว่ามันตึงที่หน้าอก แล้วก็พนักพิงก็นวดที่แขนไปด้วยนะคะ ก็จะต้องมีความรู้สึกว่ามันยืดสองจุดนะคะ ยืดที่หน้าอก แล้วก็ยืดไปที่แขนจุดด้านนี้นะคะ ที่เราตึงนะคะ โยก โยก ยืด ยืด นกก็จะมีท่าแปลกๆมาฝากนะคะ อย่างงงนะ แต่ว่ามันคลายได้จริงนะคะ พอเวลาตึงปุ๊บร่างกายมันอัตโนมัตินะมันคิดออกทันทีเลยค่ะ บางทีไม่ตึงมันก็คิดไม่ออกนะคะ อึ๊บแล้วก็โยกไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะคลายได้เลยนะคะ ทั้งบริเวณหน้าอกแล้วก็บริเวณแขน พอถ้าเราอ่ะ ตึงเลยมาตรงนี้นะคะ เราสามารถแบบเลื่อนแขนไปได้นะคะ เลื่อนแบบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะยืดโยก ยืดโยก นิดๆหน่อยๆแค่นี้นะคะ ขยับเอ็นนิดนึงเอ็นก็ยืดแล้วค่ะ สามารถนวดเพิ่มอีกจุดหนึ่งได้นะคะ ก็คือย้ายตำแหน่งนะคะ มาเป็นด้านในแขนตรงนี้นะคะ ด้านในอย่างนี้นะคะ ก็คือ ก็คว่ำลงไปค่ะ คว่ำมืออย่างนี้นะคะ คว่ำทั่วไปเลย แล้วพอวางลงไปเสร็จไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ โยกเลยค่ะ โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้าย ก็คือตึงตรงไหนก็เอาจุดนั้นแหละค่ะ วางไปที่พนักเลย แล้วก็หาจุดที่ตึงนะคะ ก็โยก แล้วก็โยกท่านี้มันก็ยืดแบบง่ายดายเลยนะคะ ตึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคนจะตึงเยอะนะคะ พอตึงตรงนี้ก็ล้างเข้าไปตรงนี้นะคะ มือมันก็จะตึง ก็สามารถที่จะขยับ พอยืดเอ็นจุดนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ไล่เลื่อนมานะคะ แล้วก็ขยับวางมาเสร็จแล้วก็โยก กระดกมือช่วยเพิ่มแรงตึง แล้วก็วางไปแล้วก็ยืดก็จะตึงเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วค่ะ ตึงสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ไล่ไป ดึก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 ไปเนี่ยค่ะ ยกซ้าย ยกย้าย ยกย้าย นั่งไปร้องเพลงไปก็ได้นะคะ ชีวิตอย่าเครียดมากค่ะ เพราะว่าเวลานั่งทำงานนะคะ เวลามันคิดไม่ออกมันยิ่งคิด ยิ่งเครียดยิ่งตึงนะคะ เวลาเรารู้สึกว่าตึงนะคะ ยืดไปเลย อย่าปล่อยให้มันเกร็งสะสม เวลาเกร็งสะสมอ่ะ มันแก้ยาก ถ้ารู้สึกว่าตึงปุ๊บให้รีบยืดเลยค่ะ ยืดนิดยืดหน่อย คือขยับมันก็หน่อยให้เอ็นมันได้ยืด ได้ยืดอะไรบ้าง สลัดสลัดบ้าง ยืดบ้าง อะไรบ้าง ทำไปเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มันเกร็งแค่นั้นค่ะ
ได้ผลดียังไงมาเม้นบอกนกกันบ้างนะคะ หรือมีอาการอะไรบอกใต้เม้นไว้เลยค่ะ